พอน้ำเดือดแล้วก็เอาตะไคร้ใบมะกรูดลงครับ แล้วก็ปลาครับผมต้มปลาไว้ก่อน ต้มปลาให้สุกแล้วก็มาแล่เนื้อครับ ปิดฝาครับ ไปสักพักครับจนปลาจะสุกครับผม ปลาสุกแล้วก็ตักออกเลยครับ ปิดแก๊ส ครับเรามาแล่เนื้อปลาออกกันครับ แล่เนื้อปลาออกจากก้าง เมนูเราเป็นเมนูลาบปลานิลครับผม แล่ออกให้หมดเลยนะครับ พยายามอย่าให้ก้างติดมานะครับเดี๋ยวมันจะติดคอครับ ผมแยกไว้ใส่ถ้วยไว้สำหรับลาบ เรามาเริ่มปรุงกันเลยครับผมครับผงชูรสใส่ลงเลยครับ ทำด้วยรสดีครับผม น้ำปลาครับ ข้าวคั่วครับผม แล้วก็โคเรโคเรให้เข้ากันครับผม ไม่ต้องคนแรงนะครับเดี๋ยวมันปลามันจะเละครับ ตามด้วยมะนาวครับผม พริกสดซอยครับผม พริกป่นครับผม อยากกินเผ็ดก็ใส่เยอะๆอันนี้เราใส่ต้นหอมผักชีนะครับคนทีเดียวเดี๋ยวคนหลายรอบเนื้อปลามันจะเละครับผม ใส่เลยครับต้นหอมผักชีผักชีไปเรื่อยรวมกันเลยครับผม แล้วก็โคเลโคเรให้เข้ากันครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม น่ากินไหมครับครับ เมนูนี้พร้อมเสิร์ฟครับ ลาบปลานิลแซ่บๆครับผม เมนูบ้านๆ ทำกินอร่อยมากครับผม กับแกล้มพอดีกับข้าวก็อร่อย นะครับ เมนูพร้อมเสิร์ฟครับผมแซ่บๆลาบปลานิล มาเลยครับพี่น้องแซ่บๆเด้อ